สวัสดีครับทุกค
สวัสดีค่ะพี่แอ
น
น
น้องเกณฑ์วันนี้มีโปรแกรมไปทำงานเหรอ
ใช่ไปเป็นนายแบบ
ไปเป็นนายแบบ โอ้ มีคนจ้างเกณฑ์เกณฑ์ไปเป็นนายแบบป่ะหมามา
<laughs> ใช่ค่ะ
เออถ่ายงานที่ไหนนะ อาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่น
อุ้ย แค่ตัวแค่นี้หาเงินได้ด้วยเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
คีบตะเกียบยังไม่เป็นเลย
<laughs> อ่าโอเค เดี๋ยวมาดูเกณฑ์เกณฑ์ทำงานกัน
ปกติหนูใช้มือกินซูชิ
อ๋อ
แค่ล้าง
กินแบบ
นี่นะ
มือ
คนญี่ปุ่นจริงๆเลยนะใช้มือกิน
เออนี่คนญี่ปุ่นจริงๆมาจ้างเกณฑ์ไปทำงานนะ
ใช่
ซึ่งเดี๋ยวถ้าวันนี้ทำได้ดีนะ เขามีค่าแรงให้นะ นะ เอาไปซื้ออะไรดี
เฮ้ย
เอาไปซื้ออะไรดี
เอาไปซื้ออะไรดิ
ไม่เอา บอกเขาว่าไม่เอา
ไม่เอาป๊ามีรางวัลให้อยู่แล้ว
เอ้ย เดี๋ยวฟ้ามาก็เอาเงินอันนั้นแหละซื้อให้
อ่ะอ่ะอ่ะป๊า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 ให้รางวัลอยากได้อะไร
ป๊าป๊าบอกเขาก่อนว่า
อ่า
จะให้ซื้อของเล่นหนึ่งชิ้นแล้ว
อ๋อ เอาไหม
ก็ ดู iPad
เออ ให้ฉ่ำเลยเหรอ เออ ของเล่นเอาอะไรอ่ะ คิดยังหรือว่าเดี๋ยวค่อยเลือก
เดี๋ยวค่อยเลือก เดี๋ยวค่อยเลือก
โอเค โอเค ประเด็นคือตอนนี้ลุ้นมากเพราะว่า
เรามีปัญหาแหละ
เรานัดเขาไว้ตอนบ่ายสามแล้วรถมันติดมากเลย
แล้วคน
จะเห็นว่าระยะทางแค่สองกิโลกว่านะ
ใช่
แต่ว่ามันตั้งสิบเจ็ดนาที
จริงๆ ตอนแรกสามสิบนาทีนะ
เออเหรอ
แล้วมันก็คือลดไปบ้างแล้วแต่ว่ากับระยะทางที่ลดลงแค่แบบสามร้อยเมตรอะ
เออ ค่อยๆลดแล้ว เออนี่คือมันโอ้โห มัน นี่แล้วคนญี่ปุ่นเขาเป็นคนซีเรียสด้วยนะ
ตรงเวลามาก นี่กะว่าถ้าสมมุติเวลาสามโมงเมื่อไหร่นะ
เออ เออ
จะต้องไล่ป๊าป๊าแว้นไปกับเกณฑ์ก่อนแล้วเดี๋ยวมาค่อยขับตามไป
แว้นไปก่อน
อันนี้พูดเรื่องจริงนะ เออ เพราะเราก็ไม่อยากแบบเสียงานเสียการอะไรเงี้ย
<laughs> แล้ว แล้วเดี๋ยวผมที่เซตมาไงเรารอ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่ได้เซตอะไรเยอะ เขาก็เอาธรรมชาติ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาน้ำลายป้ายๆเอา
เออเออ
นะ ได้ไหม
ได้ไหม
<laughs> ทางแค่เนี้ย ทางแค่เนี้ย แต่ทำท่าจะไม่ทัน ไม่อย่างนั้นเราก็ต้องลงก่อนไป
เพราะมันติดไฟแดงแล้ว
งั้นเราลงกันก่อนนะเกณฑ์
ค่ะ
รถติดยาวจริง รถติดไหม
ปิด
ติด ดีนะที่เราเดินอ่ะ คือถ้าไปต่อคิวอย่างเงี้ย โอ้โห ไม่รู้กี่นาทีถึง เดี๋ยวจะสายเอา งานแรกเราก็ต้องไปตรงเวลานะ
ใช่
เออ เราต้องเป็นคนตรงต่อเวลา โอเคป่ะ เราตั้งใจทำงานนะครับ
ครับ
อันนี้ โอ้โห นี่แหละ เราจะมาถ่ายร้านนี้นะ
เมื่อกี้ไปร้านผิด
เออ <laughs> ไปผิดไปร้านหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ใช่อันนี้หรือเปล่าเนาะ
อันนี้ในซอยสามสิบ
ใช่ไหมนะ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน อืม ไป ถ้าผิดอีกก็ออกมาใหม่ เด็กน้อยไปทำงานนะ อ่า ไปทำงาน ทำงาน มาถึงก็คือคักพร้อมทำงาน กันต่อครับ มาถึง
เราจะต้องเปลี่ยนเสื้อ
อ๋อ เปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนชุดก่อนนะครับ อ๋อ เปลี่ยนชุดนะ โอเค โอเค อ่ะ เกณฑ์เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ เขาก็ให้มากินน้ำก่อนเนาะ อย่าห้ามลมห้ามเลอะเสื้อนะ เลอะเสื้อเขาไม่จ่ายเงินเนาะ
นี่มันคือน้ำอะไรอ่ะ
น้ำอะไรน้ำส้มไหม
ใช่
อ๋อโอเคตอนนี้ช่างภาพก็กำลังเซตทีมอยู่นะครับ เซตนู่นเซตนี่อยู่ เนี่ยนั้นอาหารอยู่บนโต๊ะเดี๋ยวเกณฑ์จะต้องกินนะวันนี้ต้อง แสดงยิ้มแย้มนะทำตามคำสั่งนะโอเคไหมเออ ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นอ่ะ นี่มีเติมปากด้วยเหรอออกมาเราต้องเติมปากด้วยเหรอ
ให้มันละเลื่อละเลื่อนิดนิด
อ๋อละเลื่อละเลื่อเหรอ เฮ้ยเหมือนผู้หญิงเลยป่ะเนี่ยฮะ <laughs> ผู้หญิงป่ะเนี่ยใช่ไหม
ยิ้มหวาน
<laughs> นายแบบนายแบบของเรา
ตื่นเต้น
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 คนเยอะเลยวันเนี้ย ไม่รู้จะทำงานกับคนญี่ปุ่นได้เปล่าเนี่ย
ทำได้ไหม
ไหนพูดภาษาญี่ปุ่นสิ
เตมากุ
ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อายินาโมโตะอย่างงี้ นะนี่ไงพูดเลยโตโยตะ
นั่งดีๆอ่ะ
คือน้องเกณฑ์น่ะ คีบตะเกียบไม่เป็นแต่ว่ามีซีนจะต้องถ่ายแบบตะเกียบ เขาก็เลยพี่เขาก็เลยจะช่วยช่วยช่วยคีบให้ กำลัง คีบไปแต่อ้าโอเค <laughs> ยากนิดหนึ่งทำงานกับเด็กน้อย ตอนนี้ก็ยังวุ่นวายกับการจับตะเกียบอยู่ ช่างภาพ <laughs> หล่น <laughs> อ่ามองกล้องมองกล้องมองกล้องจับเบาๆจับเบาๆยากเหมือนกันเนาะ <laughs> ยิ้ม กินกัดเข้าไปกัดเข้าไปลูก เออยิ้มยิ้ม แอนเอาน้ำเอาน้ำให้ลูกหน่อยเอาน้ำให้ลูกหน่อยแอนเนี่ย มันจะได้กินอีกคำไหว เติมอิ่มแน่เลยถ่ายแบบเสร็จ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกคำหนึ่งนะ
อ่าอ่าเดี๋ยว อ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งนะ
เตรียมตัวนะ
โอเคยังคะ
อ่า
เริ่มเลย
มองมามายิ้มเอออร่อยมาก เอาเสร็จแล้วตบมือหน่อยสิ เก่งมากเลยเออตัวแสบเก่งมาก โอ้เก่งจริงๆเลยเด็กคนเนี้ย
ทำได้ดีมาก เป็นนายแบบได้แล้ว
นี่เมื่อกี้ช่างภาพชมบอกว่าแบบเกินความคาดหมายมากเขาพูดอย่างนี้เลยนะเก่งจังเลยอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวไปรับรางวัลเลยนะใครว่าน้องเกณฑ์เก่งนะบอกด้วยอ่ะ
ใช่ คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ
อ่ะวันนี้ลาไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะเอาภาพภาพมาให้ดูอ่ะบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย